เอ็นดูแฟนจ๊ะนงผณีโพสต์รูปคู่หวานหวานโฟกัสแคปชั่นเอ็นดูเวอร์จ๊ะนงผณีทะเลหวานควงแฟนหนุ่มบิ๊กอชิรพล สวีทบอกเลยตัวแม่มันแพ้ทรงติ๋มพักเรื่องงานแล้วเติมความหวานกันบ้างสำหรับนักร้องสาวสุดแซ่บอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย ที่ล่าสุดควงแขนแฟนหนุ่มสุดหล่อบิ๊กอชิรพลไปพักผ่อนริมทะเลสุดชิลพร้อมอวดโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับแฟนๆได้ฟินกันอย่างทั่วหน้าเลยค่ะ โดยเฉพาะรูปคู่ล่าสุดที่หนุ่มบิ๊กโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นสุดน่ารักที่ทำเอาหลายคนยิ้มตามกันว่า ตัวแม่มันแพ้ทรงติ๋มซึ่งเป็นการแซวแฟนสาวอย่างจ๊ะที่มักจะยอมแฟนหนุ่มสุดติ๋มคนนี้เสมอ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักลงตัวของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ และบางคนก็เข้ามาบอกว่าดูเสร็จแล้วลงเพิ่มต่อเลยได้ไหมคะ ติ๋มมากพ่อหวานเจี๊ยบ น่ารัก ไปจนถึง เอฟ ซี ทรงติ๋มครับ เรียกได้ว่าความรักของคู่นี้หวานเกินต้านจนแฟนๆพร้อมใจกันเชียร์ให้ลงรูปคู่ และคลิปเพิ่มเติมแบบไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ ค่ะเมื่อความรักไปได้ดีหัวใจก็ตรงกันอะไรๆก็ดูลงตัวไปเสียหมดนะคะสำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทยและแฟนหนุ่ม คู่นี้นอกจากจะกลายเป็นขวัญใจของแฟนคลับแล้วยังได้รับเสียงเชียร์กันอย่างมากมายเลยค่ะ เราไปชมภาพหวานๆของพวกเขากันเลยค่ะ